ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ต่อวงจรกันนะ วันนี้เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะจะติดเครื่องแล้ว ถ้าจะติดเครื่องได้ก็เอาไอ้พวกวงจรที่มันจะทำให้เครื่องติดมาเขียนก่อน ก็คือมาเขียน5วงจรหลักก่อน เขียน5วงจรหลักนั้นจะใช้เฉพาะเครื่องฝึกนะจะใช้เฉพาะเครื่องฝึกเพราะฉะนั้นพวกฟิวส์ ที่นั่นก็จะไม่ได้ใช้ตามครบตามวงจรมาตรฐานเขาใช้ตัวเดียวพอนะเพราะว่าเป็นเครื่องฝึกก็ save ไว้นะยังไงแต่ว่าฟิวส์ยังไงต้องมีนะ งั้นเราจะมาดูว่าไอ้5วงจรหลักเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะ5วงจรหลัก อันนี้ เพื่อนๆเขาก็กำลังจะเขียนวงจรกันนะกำลังลอกวงจร ที่ได้ร่างขึ้นมาเองนะร่างขึ้นมาเอง แล้วก็มาอาจารย์ก็จะมาช่วยวิเคราะห์ให้ว่าไหนตัดตรงไหนไปต่อตรงไหนนะครับ ก็จะให้มันสมบูรณ์ ก็อาจจะเป็นตัวนี้นิ่งๆไว้นานๆแล้ว capture หน้าจอแล้วไปดูก็ได้นะครับนะแต่นี้ใช้สำหรับเครื่องฝึกเท่านั้นนะ ใช้สำหรับเครื่องฝึกเท่านั้น นี่ก็กำลังเขียน ร่างวงจรอยู่ อันนี้ก็วงจรเขาก็ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ากำลังมาปรับปรุงใหม่ แล้วก็เขียนใหม่นะเขียนใหม่อีกทีนึง ให้มันสวยนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปที่เครื่องนะ ไปที่เครื่องของเราแล้วก็จะเดินสาย แล้ววันนี้คงจะเห็นเครื่องติดแล้ววันนี้นะ วันนี้จะติดเครื่องแล้วนะครับโอเคสั้นๆ